ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่27สามเกลอ ยายกับหลานตื่นนอนพร้อมกันตอนตีสี่ คนเป็นหลานเดินไปปลุกพี่สาวให้ลุกหุงข้าว นางสาวจำแลงไม่คุ้นกับการตื่นแต่เช้ามืด จึงบ่นกระปอดกระแปด คนกำลังหลับสบายๆดันมาปลุกให้ตื่นบาปกรรมนะเองน่ะ เองนั่นแหละบาป นอกจากบาปแล้วยังจะหาผัวไม่ได้ ผู้ชายที่ไหนเขาจะเอาคนเกียจคร้านไปทำลูกทำเมีย คนอะไรไม่เรียกไม่ลุกไม่ปลุกไม่ตื่น ประโยคหลังเขาจำขึ้นใจ ด้วยเคยได้ฟังถ้อยคำเหล่านี้บ่อยๆจากปากยาย จะหาผัวได้หรือไม่ได้มันก็ไม่หนักกระบาลเองหรอกนะ สาวสวยอย่างจำแรงหาผัวไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปถ้าคนอย่างเองสวยแล้วก็ในตำบลนี้จะหาคนขี้เหร่ไม่ได้แม้แต่คนเดียว เอาละข้าไม่อยากเถียงกับเองให้เสียเวลา กำลังปวดท้องขี้ข้าไปละ พูดจบก็เดินลงบันไดหลังบ้านเพื่อไปถ่ายทุกข์ คนเป็นพี่สาวได้แต่ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอยู่ผู้เดียว บ้านยายทันสมัยกว่าบ้านอื่นๆที่อยู่ในละแวกเดียวกัน ด้วยว่าคนบ้านอื่นนั้นเมื่อต้องการถ่ายทุกข์ก็จะออกไปตามท้องไร่ท้องนาที่เรียกกันว่าไปทุ่ง ส่วนคนบ้านยายเพียงเดินลงบันไดหลังบ้านก็ถึงห้องส้วมแล้ว ยายรอจนหลานขึ้นมาล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วจึงชวนเข้าห้องพระเพื่อสวดมนต์ทำวัด เองจะได้เดินทางด้วยความสวัสดีมีชัย ยายบอก ไม่รู้ว่าผมจะจำได้หมดหรือเปล่าคำทำวัดเช้านะยาย หนุ่มน้อยวิตก แม้จะได้ยินได้ฟังอยู่ทุกวันหากก็ไม่แน่ใจว่าจะจำได้ทั้งหมด โดยว่าไม่สนใจที่จะจดจำไม่เป็นไรตอนไหนจำไม่ได้ก็ให้ว่าตามยาย นี่เป็นเพราะเองไม่เอาใจใส่น่ะสิ ยายได้โอกาสต่อว่า ก็ถ้าผมเอาใจใส่มัวแต่นั่งสวดมนต์ทำวัดแล้วใครจะเป็นคนหุงข้าวให้ยายกินล่ะครับ หลานชายไม่ยอมแพ้ เอาเถอะ อย่ามัวมาต่อล้อต่อเถียงอยู่เลย ตามยายเข้าไปในห้องพระเดี๋ยวนี้แหละ แล้วคนอายุ7 รอบจึงเดินนำคนอายุย่าง17เข้าไปในห้องพระ ยายจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ส่วนหลานนั่งคุกเข่าประนมมืออยู่เบื้องหลัง จุดธูปเทียนเสร็จยายจึงกล่าวนำทีละประโยคหลานชายกล่าวตาม พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโพควโห ติโลกนาถัง รัตนัตยัง อภิปูชยามิ จากนั้นยายจึงขึ้นโยโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ หลานชายรับว่าสวาคาโตเยนะภควตาธัมโม แล้วจึงสวดพร้อมกันไปจนจบ สังเวคปริกิตนะปาฐะ เมื่อสวดมนต์จบจึงแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล เป็นอันเสร็จสิ้นการทำวัดเช้า ไอ้หนู เองเก่งนี่นะที่จำได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องให้ยายว่านำ เป็นครั้งแรกที่ยายชมอย่างจริงใจและไม่ประชดประชัน ก็ผมมียายเก่งนี่ครับเลยต้องเก่งตามยาย หนุ่มน้อยชมตอบ ความจริงถ้ายายให้สวดคนเดียวเขาก็สวดไม่ได้ แต่พอมีเพื่อนสวดก็พอจะกล้อมแกล้มไปได้จนจบ ไปอยู่บางกอกเองต้องสวดมนต์ทุกวันนะไอ้หนู ครับถ้าผมมีเวลา แต่ยายครับตอนบูชาพระรัตนตรัยที่ยายให้ผมว่าตามน่ะ ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน ยายได้มาจากไหนหรือครับ เขาหมายถึงพุทธบูชามหาเตชวันโต ได้มาจากหลวงพ่อช้าง ท่านเล่าให้ยายฟังว่าพระในป่าให้ท่านมาตั้งแต่ครั้งท่านเดินธุดงค์ แล้วทำไมวันอื่นๆผมไม่เห็นได้ยินยายสวดแบบนี้บ้างเลย เคยได้ยินแต่โยโสภควา เพราะวันนี้เป็นวันที่ยายต้องการให้แปลกไปจากวันอื่นๆน่ะสิ หลวงพ่อท่านบอกว่าเอาไว้สวดในโอกาสสำคัญสำคัญเพื่อความสวัสดีมีชัยก็วันนี้เองจะเดินทางไปเรียนบางกอกนี่นะ ยายจึงต้องสวดเอาฤกษ์เอาชัยไว้ก่อน ก็ไหนยายเคยสอนผมไม่ให้ถือฤกษ์ยามเมื่อไรที่เราทำดีเมื่อนั้นชื่อว่าฤกษ์ดี คนเป็นหลานแย้ง ยายไม่ได้สอนนะ พระพุทธเจ้าท่านสอนต่างหาก นี่เองจะมายกย่องให้ยายเป็นศาสดาหรือยังไง จ้างยายก็ไม่เล่นด้วยกลัวขี้กาขึ้นหัว ถ้าอย่างนั้นยายก็ไม่ได้ทำตามที่ท่านสอนเพราะยังถือฤกษ์ยามอยู่ ก็ไม่เชิงหรอกนะไอ้หนู เองอย่าเข้าใจผิดอย่าหาว่ายายโง่เง่างมงายแบบนั้น การที่เราสวดมนต์ก็เท่ากับเราทำดีเมื่อทำดีก็เลิกดีอยู่แล้วถ้ายายงมงายป่านนี้ก็คงไปหาหมอมาทำขวัญให้เองแล้วน่ะสิ ยายไม่ใช่คนที่จะเชื่ออะไรง่ายๆ เรื่องผีเจ้าเข้าทรงยายก็ไม่เชื่อ ยายเชื่อพระพุทธเจ้าองค์เดียว ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่ายายไม่เชื่อพระแต่ทำไมถึงได้เชื่อหลวงพ่อช้าง คนเป็นหลานเถียงอย่างอยากจะเอาชนะ ยายรู้ทันจึงว่า ไอ้หนู เอ็งอย่าคิดเอาชนะคะคานอะไรกับยายเลย เอ็งเข้าใจที่ยายพูดแต่แกล้งทำเป็นไม่เข้าใจ เอาละเดี๋ยวไปช่วยกันสำรวจตรวจตราข้าวของที่ยายเตรียมไว้ให้ เผื่อขาดเผื่อเหลือจะได้จัดแจงหามาให้ครบ อีกไม่นานพระก็จะมาบิณฑบาต วันนี้เองต้องใส่บาตรนะ ยายยกบุญให้เองวันหนึ่ง ยายพูดแบบคนเสียสละเพื่อหลาน ทุกวันผมก็ได้บุญอยู่แล้วละยายก็ผมเป็นคนหุงหาก็ได้บุญคนละครึ่งแต่วันนี้ผมได้คนละครึ่งกับนางจำแลงส่วนยายไม่ได้เลย ได้สิทำไมจะไม่ได้ในเมื่อข้าวปลาอาหารเป็นของยายก็ต้องแบ่งกันออกไปเป็น3ส่วนแต่วันอื่นๆยายได้2ส่วนเองได้ส่วนเดียว ถึงอย่างไรยายก็ไม่ยอมเสียเปรียบ แม้จริงๆนะยายตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเห็นใครงกบุญเท่ายายจ่างแห่งตำบลบางม่วงหมู่เลยจะทำอะไรแต่ละทีก็ต้องคิดถึงเรื่องบุญก่อนเสมอ คนอื่นเขาคิดกันแค่เรื่องกำไรกับขาดทุนเท่านั้นไม่เห็นมีใครคิดอย่างยายเลยสักคน หลานชายกึ่งชมกึ่งตำหนิ เรื่องของคนอื่นคนเราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกัน สำหรับยายถือว่าการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดก็คือการทำบุญ เพราะเราสามารถเก็บเกี่ยวดอกผลไปได้ถึงชาติหน้า ส่วนการลงทุนอย่างอื่นถึงจะได้กำไรมหาศาลปานใดก็ใช้ได้แค่ชาตินี้เท่านั้น บางคนหาเงินหาทองไว้มากมายยังไม่ทันจะได้ใช้ก็เกิดมาตายเสียก่อน มีตัวอย่างให้เห็นมากมาย อย่างอาแปะนั่นไงละยายแกแสนจะขี้เหนียวหาแต่เงินงกงกไม่ยอมใช้จ่ายพอตายลงก็เอาไปด้วยไม่ได้ทิ้งไว้ให้ป้าเหลียนผลาญด้วยการเอาไปซื้อเหล้ากิน นั่นสิแทนที่จะเอาเงินไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผัว แต่ก็ช่างหัวมันเถอะกรรมของมัน ยายไม่อยากพูดถึงนางลูกคนนี้ แต่ยายก็ยังอยากจะแบ่งสมบัติให้แก อดไม่ได้ที่จะเอ่ยถึงสมบัติแม้จะค่อนข้างแน่ใจว่ามันมาลายหายสูญไปแล้ว อย่าไปอิจฉามันเลยไอ้หนูเอาเถอะเรื่องนั้นไว้ค่อยคิดกันทีหลัง รอให้เองเรียนจบกลับมาเสียก่อน แต่ถ้าเองกลัวว่ายายอาจตายก่อนเองกลับยายก็จะสั่งแม่เองไว้ อ้อยายเตรียมห่อเงินไว้ให้เองเรียบร้อยแล้ว80 ชั่งคงพอนะ แล้วยายก็เอาสายสะพายเผื่อไปเส้นหนึ่งเองอย่าทำหายนะไอ้หนู แล้วก็จำไว้ว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าได้เอาไปขายเข้าใจหรือเปล่า เอาละเองไปใส่บาตรได้แล้วเสร็จแล้วก็ตามไปที่ห้องยาย หนุ่มน้อยจัดการใส่บาตรพระ5 รูปตามที่ยายสั่ง เสร็จแล้วจึงเข้าไปในห้องยาย ออกสงสัยว่าสายสะพายที่ยายจะให้เขานำไปบางกอกด้วยนั้น เป็นเส้นเดียวกับที่ยายเอาใส่ไหฝังไว้หรือเปล่า ถ้าใช่ก็แปลว่าสมบัติเหล่านั้นมิได้หายไปไหน เมื่อเข้ามาในห้องของยาย หนุ่มเจริญก็เห็นเงินกองโตวางอยู่บนผ้าสี่เหลี่ยมผืนใหญ่ ยายยังไม่ได้มัด เพราะต้องการจะให้เขาตรวจดูว่าครบ80 ชั่งหรือไม่ ข้างๆกองเงินมีไถ่สีแดงวางอยู่ เขาจึงถาม แล้วไถ่นี่จะใส่อะไรครับ หรือว่าใส่สายสะพายที่ยายจะให้ผมนำติดตัวไป ถูกแล้ว แต่เองต้องสัญญากับยายนะว่า หากไม่จำเป็นจริงๆ ก็จะไม่เอาออกขายเป็นอันขาด ครับ ผมให้สัญญา แล้วไหนล่ะครับสายสะพาย ยายเอามือล้วงลงไปใต้หมอน แล้วหยิบสายสะพายหนัก8 บาทออกมา ใช่เส้นเดียวกับที่ยายให้ผมฝังคืนนั้นหรือเปล่าครับ ผมจำได้ว่ามีทั้งหมด3 เส้น คนถามออกตื่นเต้น เอ็งว่าใช่หรือเปล่าเล่า ยายแซงลองใจ ใช่ครับ ถ้าเช่นนั้นก็แปลว่ามันไม่ได้หายอย่างที่ผมคิด เขาพลั้งปากออกมาจนได้ ทำไมเอ็งถึงคิดว่ามันหายล่ะ ก็ไหนเอ็งพูดว่าทรัพย์จะหนีก็ต่อเมื่อเอ็งขโมยเท่านั้น นอกเสียจากเอ็งใครเขาจะกล้ามาขโมยของยาย แหมยายแล้วก็เรื่องมันแล้วไปแล้วยังจะเอามาพูดให้แสลงหูแสลงใจผมอีก หลานชายต่อว่า ไอ้หนู ยายรู้นะว่าเอ็งตั้งใจจะขโมยของของยายไปขาย ดีแต่ว่าทรัพย์เคลื่อนที่หนีไปอยู่ที่อื่นเสียก่อน เอ็งถึงทำไม่สำเร็จ แต่เอาเถอะแล้วก็แล้วกันไป ยายไม่ถือโทษโกรธเคืองเองหรอก แต่ก็จะขอเตือนเองว่าอย่าได้คิดทำเช่นนี้อีกโดยเฉพาะเมื่อเองจะไปอยู่กับคนอื่นเขา อย่าไปทำมือสั้นมือยาวเหมือนที่อยู่กับยาย ไม่เช่นนั้นเขาจะดูถูกมาถึงพ่อแม่ว่าสอนลูกไม่ดีเองจะให้สัญญากับยายได้ไหม สัญญาเรื่องอะไรครับ คนเป็นหลานไม่ทันได้สำเนียกด้วยว่ายายพูดเยินเย้อเสียจนเขาจับใจความไม่ได้ สัญญาว่าจะไม่ไปทำมือสั้นมือยาวที่บางกอกน่ะสิ ยายทวนให้ ผมจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงในเมื่อมือของผมมันก็แค่นี้จะให้สั้นให้ยาวไปกว่านี้ผมทำไม่ได้แน่ หรือว่ายายทำได้ครับ หลานชายไม่วายยั่ว ไอ้หนูเองอย่าพาออกนอกเรื่องนี่ยายพูดเป็นงานเป็นการนะ เองต้องสัญญากับยายอย่าให้ผู้บังเกิดเกล้าของเองต้องอับอายขายหน้า คนเขาจะด่ามาถึงพ่อแม่เองว่าไม่รู้จักอบรมสั่งสอนลูกก็พ่อกับแม่เขาไม่เคยสั่งสอนผมสักหน่อยเห็นมีแต่ยายนี่แหละที่ทั้งสั่งทั้งสอน คนอ่อนวัยกว่ายังคงเถียง พูดแบบนี้ระวังจะตกนรกอยู่ดีไม่ว่าดี ก็มันจริงๆนี่ยายผมพูดความจริงทำไมต้องตกนรกด้วย เพราะเองจ้วงจ่าผู้ที่ให้กำเนิดเกิดเองมาน่ะสิ พ่อแม่นั้นเป็นพระอรหันต์ของลูกใครทำไม่ดีกับพ่อแม่ก็เหมือนทำกับพระอรหันต์แค่คิดไม่ดีก็บาปแล้ว อย่าว่าแต่ทำไม่ดีเลย บาปยังไงล่ะยาย ก็มโนทุจริตน่ะสิหลานการทำความชั่วไม่ว่าจะเป็นกายทุจริตวจีทุจริตหรือมโนทุจริตก็ชื่อว่าทำบาป ยายครับ หลานชายรู้สึกรำคาญเต็มทน อีกไม่กี่ชั่วโมงผมกับยายก็จะต้องจำพรากจากกันไปนานหลายปียายจะไม่มีอะไรที่ไพเราะเสนาะโสตมาให้ผมฟังบ้างหรือครับ เรื่องบุญเรื่องบาปนี่ผมฟังมาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น เปลี่ยนเรื่องบ้างสิยายเอาเรื่องสังทองหรือเรื่องจันทโครบก็ได้นี่ถ้ายายเป็นตัวโผลิเกรับรองเจ๊งเพราะเล่นซ้ำซากอยู่แค่เรื่องเดียว ก็เรื่องเดียวนี่แหละที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเรา เอาละถ้าเองเบื่อยายจะเล่าตอนใหม่ก็ได้รับรองว่าเองยังไม่เคยฟังมาก่อน เรื่องเดิมแต่ตอนใหม่หรือยาย ชื่อตอนอะไรครับ ตอนสามเกลอ งั้นผมก็เคยฟังแล้วที่มีไอ้มือใหญ่ไอ้ขี้มูกมากแล้วก็ไอ้ตูดแหลมใช่ไหมยายไม่ใช่ ก็ยายบอกแล้วยังไงล่ะว่าเองไม่เคยฟังมาก่อน ว่าแต่ว่าอยากจะฟังหรือเปล่า แต่ถึงจะไม่อยากฟังยายก็อยากเล่านึกว่าเป็นของขวัญวันเดินทางของเองก็แล้วกัน เอาละเมื่อยายจะเล่าก็ต้องนอนเองก็ต้องนวดให้ยายตามระเบียบ ว่าแล้วยายก็ขึ้นนอนบนเตียง ถ้าผมไปเสียแล้วใครจะนวดให้ยายแล้วครับ คนพูดรู้สึกใจหาย คนฟังรู้สึกเช่นเดียวกันหากก็แข็งใจพูดว่า นางจำแลงยังไงล่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เรื่องได้ราวเท่าเองไหม รับรองว่าไม่เท่า คนอย่างผมมีหนึ่งเดียวในจักรวาล หนุ่มน้อยได้โอกาสอวดสรรพคุณของตน ขณะนวดต้นคอแล้วไล่ลงมาตามแผ่นหลังที่เนื้อหนังเหี่ยวย่นเพราะความชรา เอาละไม่ต้องยกย่องตัวเองระฆังดังเองมีที่ไหน มีสิยายเขาเรียกว่าระฆังอัปรีไม่ตียังเสือกดัง แต่เองไม่ใช่ระฆังเพราะฉะนั้นก็อย่ายกย่องตัวเองมันผิดธรรมเนียมคนไทย เอาละอย่ามัวมาต่อล้อต่อเถียง ตั้งใจฟังนิทานเรื่องบุญบาปตอนสามเกลอได้แล้ว เห็นหลานไม่พูดอะไรยายจึงเริ่มต้นเล่า การละครั้งหนึ่งมีกระทาชายนายหนึ่งอาศัยอยู่ในเมืองหลวง เขามีเกลออยู่3 คน คนที่หนึ่งเขารักมากทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเกลอคนนี้ เกลอคนที่สองเขารักรองลงมาจากคนแรก ส่วนคนที่สามเขาไม่สนใจและไม่เคยทำอะไรเพื่อเกลอผู้นี้เลย ต่อมาไม่ช้าไม่นานเขาก็ตายลง ความที่จิตเขาผูกพันอยู่กับเกลอคนที่หนึ่งเขาจึงไปหาแต่เกลอคนนี้ไม่ใยดีเขาเลยเขาพูดด้วยก็ไม่ยอมเจรจาตอบ เขารู้สึกเสียใจมากนึกเสียดายว่าขณะมีชีวิตอยู่เขาไม่ควรทุ่มเทเพื่อเกลอผู้นี้ จากนั้นเขาจึงไปหาเกลอคนที่สอง เกลอผู้นี้ดีกว่าเกลอคนแรกตรงที่ตามไปส่งเมื่อเขาเดินทางไปปรโลกแต่ส่งเพียงครึ่งทางก็กลับ คงมีแต่เกลอคนที่สามเท่านั้นที่ติดตามเขาและร่วมเดินทางไปกับเขาตลอดเส้นทางไม่เคยทอดทิ้งเขาแม้เพียงอึดใจเดียว เสียงเล่านิทานหยุดชะงักลงด้วยว่าคนเล่ากำลังคิดถึงเกลอคนที่สาม ซึ่งคงจะได้พบกันและร่วมเดินทางไปปรโลกด้วยกันในไม่ช้านี้ แล้วยังไงอีกยายเล่าต่อสิครับ คนฟังกำลังฟังเพลิน จบแล้วทีนี้เองลองบอกยายมาสิว่าเกลอทั้งสามของกระทาชายนายคนนี้มีใครบ้าง ผมไม่รู้หรอกยายก็ผมไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับเขานี่นะ หนุ่มน้อยหาทางออก แต่เองต้องรู้เพราะเมื่อเองตายก็จะต้องพบสามเกลอนี้เช่นกัน เองจะได้เตรียมตัวปฏิบัติต่อเกลอทั้งสามให้ถูกต้องเสียตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่ ไม่เช่นนั้นก็จะต้องเสียใจเหมือนชายผู้นี้ ถ้าเช่นนั้นก็เก็บไว้ก่อนเถอะยายยังอีกตั้ง100 ปีกว่าผมจะตาย คิดไว้ตอนนี้รับรองว่าต้องลืม ไอ้หนูเองอย่าหาทางออกแบบนั้นตอบมาเสียดีๆหรือถ้าเองไม่รู้ก็บอกมาตามตรง ยายจะได้เฉลยให้ฟัง ในโลกนี้มีอะไรบ้างที่คนอย่างนายเจริญไม่รู้ มีสิ ก็ข้อสอบยังไงล่ะ ไม่เช่นนั้นเองจะสอบตกหรือ ยายค้านเสียงเรียบ แม้ยายแล้วก็ชอบเอาปมด้อยของผมมาพูดอยู่เรื่อย ชักน้อยใจแล้วนะ คนพูดหยุดนวดเสียทันใด ก็ยายไม่ชอบให้เองยกยอตัวเองนี่นะ มันผิดธรรมเนียมของคนไทย เอาละ ไหนตอบคำถามเรื่องสามเกลอให้ยายฟังก่อน หนุ่มน้อยใช้เวลาขบคิดอยู่ประเดี๋ยวหนึ่ง จึงตอบว่า ยาย ผมคิดได้แต่เกลอคนที่สาม ส่วนอีกสองเกลอผมคิดไม่ออก ไหนว่ามาสิ เปิดประตูลมให้ยายด้วย อย่านั่งเฉยๆอย่างนั้น เกลอคนที่สามก็คือบุญกับบาป เพราะยายเคยสอนว่าเมื่อเราตายลงไป เอาอะไรไปด้วยไม่ได้ มีแต่บุญกับบาปเท่านั้นที่จะตามเราไป ถูกแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเอาใจใส่เกลอคนที่สามที่ชื่อนายบุญให้มากๆ ส่วนนายบาปเราต้องหนีให้ไกล อย่าได้เอาไปเป็นเพื่อนร่วมทางโดยเด็ดขาด ถ้าเช่นนั้นเกลอคนที่หนึ่งก็คือทรัพย์สมบัติใช่ไหมครับ เพราะเวลามีชีวิตอยู่ เราทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา แต่พอเราตายมันก็ไม่ไปกับเรา แถมเราพูดด้วยมันก็ไม่พูด ถูกแล้ว คนบางคนถึงกับไปคดโกงคนอื่นเขาเพื่อเกลอคนนี้ พอตายก็เลยต้องเดินทางไปปรโลกกับนายบาป แล้วคนที่สองแล้วครับยาย คือผมไม่อยากได้คะแนนเต็มนะครับ ยายเฉลยมาดีกว่า ผมทายถูกสองข้อก็พอใจแล้ว คือลูกเมียญาติพี่น้อง เพราะพอเราตายเขาก็ทำบุญให้เราทำศพให้ แปลว่าเขาไปส่งเราแค่ครึ่งทาง เพราะฉะนั้นคนที่เราจะต้องเอาใจใส่ให้มากก็คือคนที่สาม ใครที่มัวหลงไหลเอาใจแต่คนที่หนึ่งจึงเป็นคนโง่ แต่คนโง่มีมากกว่าคนฉลาดนะยาย คนทุกวันนี้เขาก็เอาใจใส่แต่เกลอคนที่หนึ่งกันทั้งนั้น ยกเว้นคนที่ชื่อยายจ่างแห่งบางม่วงหมู่ ใช่นะสิ ก็ยายเป็นคนฉลาดนี่นะ ยายสอนผมอยู่หยกหยกว่าไม่ให้ยกย่องหรือยกยอตัวเอง เพราะมันผิดธรรมเนียมของคนไทย แล้วทำไมยายมาเป็นเสียเองล่ะครับ ยายเผลอไปน่ะ ก็พวกหนุ่มๆสาวๆยังมีวันพลั้งเผลอ แล้วนับประสาอะไรกับคนอายุ80-90อย่างยาย